เป็นไงคะเริ่มเลยค่ะทักทายกันนะคะ
สวัสดีค่ะพวกเรา Pixxie ค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา Pixxie ค่ะ
โอเควันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาร่วมงานกับทาง JOOX
ค่ะวันนี้ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าวันนี้ได้รางวัลด้วยนะคะขอบคุณ JOOX มากๆเลยค่ะ ที่ให้รางวัลนี้กับพวกเรา Pixxie นะคะ สัญญาว่าจะตั้งใจผลิตผลงานดีๆต่อไปแน่นอนค่ะ
รางวัลนี้เป็นรางวัลอะไรยังไงบ้างคะ รางวัล
รางวัลอะไร
อ๋อเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะ รางวัล
Trendy
Trendy Artist ใช่ป่ะคะ
อ่านได้อ่านได้
อ๋อ นี่ไง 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 JOOX Trendy Group of the Year ค่ะ
Trendy Group of the Year
ใช่ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
อ่าแล้ววันนี้เตรียมอะไรเตรียมโชว์อะไรมายังไงบ้าง
มีค่ะ ก็อย่างที่พวกเราได้โชว์ไปแล้วค่ะ ก็เป็นการเอาเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเราก็คือ Magic Car ค่ะ มีการแบบว่าทำโชว์ใหม่ด้วยการแบบว่าทำท่าเต้นขึ้นมา พร้อมกับแบบขาไมค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรพิเศษพิเศษสำหรับ JOOX โดยเฉพาะเลยค่ะ
หลังจากนี้มันจะกลายเป็นเทรนด์หรือเปล่าว่าเต้นกับขาไมค์อีกแล้วอ่ะแบบ Pixxie ทำอะไรก็เป็นเทรนด์ไป
ว้ายขอบคุณมากค่ะ
ตลอดเลยนะ
แต่ว่าก็เป็นเพลงแรกเลยที่เราเอา
ใช่
ขาไมค์มาเป็นส่วนประกอบของท่าเต้น
ใช่
อ่า
ค่ะก็ อะไรใหม่ๆดีค่ะฝากทุกคนด้วยนะคะ
อะไรใหม่ๆ
สามารถไปเต้นตามกันได้นะคะ
แล้ววันนี้ได้เจอแบบว่าศิลปินมากมายหลายวงเลยมีใครที่แบบรู้สึกว่าอยากลง collab ด้วยไหม
โอ้ยวันนี้ประทับใจโชว์พี่เจเลอร์มาก
ใช่ เท่มากค่ะ เท่มาก แล้วก็โหเขาขนมาจัดเต็มมากด้วยแบบชุดเชิ้ตหรือว่าแบบการ perform โชว์ของเขามีลูกเล่นแบบลงมานั่งเล่นกับพี่พีพีบิวกินด้วย
โชว์
ใช่
น่ารักมากค่ะ
เราก็เป็นแฟนคลับเขาตั้งแต่แบบ Nine by Nine
ใช่
เราก็ไม่ค่อยได้เห็นเขา perform พอมาเห็นวันนี้คือแบบสามเพลงติดกันคือเขาเอาอยู่หมดเลยเก่งมากๆค่ะ
เออ
ถือว่าเมื่อกี้เขาเดินมาหอบเลยอะ
<laughs>
เดินมาหอบ
เขาโหดมากเขาโหดมากค่ะ
แล้วยังไงอนาคตของ Pixxie นี่จะมีอะไรใหม่ๆให้แบบแฟนๆได้ติดตามไหมคะ
ใกล้ที่สุดก็คงจะเป็นคอนเสิร์ตค่ะ
คอนเสิร์ต
ใช่กำลัง
ประกาศคอนเสิร์ตไป
ใช่ค่ะ ก็ วันที่ 7 กุมภา Impact Arena นะคะ ก็ถ้าใครว่างนะคะ ก็มาเจอพวกเราที่คอนเสิร์ตที่ 2 ของพวกเรากันเยอะๆนะคะ
คอนเสิร์ตครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างคะมันจะมีความแบบว่าลูกเล่นอะไรที่แบบเป็น DNA Pixxie อะไรอย่างเงี้ยไหมมีอะไร
ก็
ค่ะก็
บ้าง
อ่ะ
จริงๆ <laughs> เหมือนตอนคอนเสิร์ตแรกก็จะเป็นแบบว่าเป็นตำนานบทแรกของ Pixxie นะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ ว่าตำนานเล่มที่ 2 ของ Pixxie จะถูกเล่าออกมาในมุมไหนบ้างนะคะรับรองว่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากพวกเรา Pixxie แล้วก็จะมีใครมาร่วมโชว์แล้วก็ร่วมเขียนหนังสือเล่มใหม่ของพวกเราก็อยากให้เราติดตามค่ะเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนแน่นอนค่ะ
เอ้ย
งานนี้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ให้แต่ละคนว่า มองกล้อง เออแล้วก็ อีกอันหนึ่งค่ะขอเขาเรียกหนึ่งคำความรู้สึกให้กับงานค่ะ
อลังการมากค่ะ
จัดเต็มมากค่ะ
ศิลปินเยอะมากค่ะ
<laughs>
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว ค่ะนะคะ ไม่ใคร มือว่า
ได้ไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ